ครู่นี้พูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช่ไหมคะก็ ทางด้านของพระนครศรีอยุธยานี่ในเมื่อเขาโยนเชื่อมโยงมาแล้วเราตั้งรับยังไงบ้างคะมีอะไรที่เด่นๆน่าสนใจบ้างเชิญเลยค่ะ
ก็ กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านผู้อำนวยการภูมิภาคนะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานที่ถือว่าเป็นเกสคนสำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกท่านครับ ในนามของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเราก็ภูมิใจที่ทางภูมิภาคเลือกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรม Lifestyle Travel at ภาคกลางในวันนี้นะครับของผมเนี่ยถ้าถามว่าตอบโจทย์ยังไงจริงๆเมื่อสักครู่พี่ติ๋วก็ช่วยแนะนำในบางเรื่องไปแล้วนะครับของผมคือ อยุธยาเองเนี่ยครับท่าน ในพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยผมว่าไม่มีใครไม่เคยมาอยุธยานะครับแต่ด้วยความเป็นราชธานีเก่าด้วยความ ที่เรามีมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษเราสร้างไว้ให้นะครับ เรามีมุมมองใหม่ๆนะครับที่สามารถตอบโจทย์ได้ที่ท่านยังอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้รับรู้อย่างเช่นเรามีแคมปิ้งเราก็มีนะครับซ่อนอยู่ตาม มุมต่างๆของเมืองนะครับเรายังมี ร้านกาแฟร้านอาหารสวยๆนะครับที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่นิยมการเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นนะครับแล้วก็มาหาจุด
ค่ะ
ถ่ายภาพทานอาหารอร่อยๆที่อยุธยานะครับพื้นที่ของผมเนี่ยรับผิดชอบสองจังหวัดนะครับดูแลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งอาจจะไม่ต้องห่วงมากนักนะครับในบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยคนยังนิยมเดินทางเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับแล้วซึ่งอีกสักครู่เนี่ยพี่น้องสื่อมวลชนจะมีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยวภาคกลางคืนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านภานุแย้มศรีเนี่ยท่านผลักดันให้เรามีการติดตั้งไฟ light up ส่องสว่างโบราณสถานนะครับในเขตนครประวัติศาสตร์ก็จะอีกอรรถรสหนึ่งครับของการเดินทางวันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากครับโดยเฉพาะหลายๆท่านมีพัดอยู่ในมือก็พัดกันนะครับอบอุ่นจริงๆครับแต่อรรถรสในการเดินทางท่องเที่ยวภาคกลางคืนของพระนครศรีอยุธยาครับแดดร่มลมตกนะครับโบราณสถานกับภาพความอลังการนะครับใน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 ความเจริญรุ่งเรืองของเมืองในอดีตนะครับกำลังจะกลับมาเต็ม
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ในช่วงหนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะครับกิจกรรมภาคกลางคืนเนี่ยเรามี light light up โบราณสถานหลายแห่งนะครับวันนี้ก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางมาสามารถเลือกพาหนะในการเดินทางได้ไม่ว่าจะเป็นรถรางนะครับรถตุ๊กๆที่วันนี้ท่านจะได้สัมผัสนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมภาคกลางคืนที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับอยุธยานอกจากอยุธยาเนี่ยพื้นที่รับผิดชอบผมก็จะมีสระบุรีซึ่งสระบุรีเนี่ยสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของ
ค่ะ ค่ะ
ภาคกลางได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ต้องเดินทางไกลขึ้นไปถึงเขาใหญ่ครึ่งทางเท่านั้นเองนะครับแค่ท่านรู้สึกว่าอยากจะเดินทางพักผ่อนหาบรรยากาศความเป็นธรรมชาติแก่งคอยตอบโจทย์ได้หมดครับผมคงขออนุญาตเรียน
ค่ะ
เวลาเท่านี้นะครับเพราะว่าให้โจทย์ไว้แค่สามนาทีก็ไม่อยากจะจะพูดมากนะครับสิ่งที่ท่านเห็นสิ่งที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ท่านท่านรองก็กรุณาเล่าให้พวกเราฟังแล้วนะครับว่าเรามีเรามี
ค่ะ
สิ่งที่บรรพบุรุษสร้างนะครับนอกเหนือจาก ในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เรามีนะครับเราก็ยังมีเสน่ห์เล็กๆน้อยๆสอดแทรกอยู่ตามมุมต่างๆของเมืองนะครับ
ค่ะ
ของอยุธยาก็ขออนุญาตนำเรียนเท่านี้ครับขอบคุณครับ
หรือแม้แต่พวกเราคนที่เป็นวัยทำงานด้วยกัน เราเครียดกับการที่ต้องทำงาน work from home มานาน ถึงเวลาที่เราจะต้องไปปลดปล่อย ไปเจอกับธรรมชาติอันสวยงาม เหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับการทำงานในเชิงการตลาดของภูมิภาคภาคกลาง